ถ้าเราวิเคราะห์ หน้าที่ของไวยสยะซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณะของอินเดียนะครับวรรณะแพทย์นะครับแล้วก็พบว่า พวกไวยสยะเนี่ยถูกมอบ หน้าที่ที่จะทำการผลิตแล้วก็ทำการ ว่าทางสภาอุตสาหกรรมเราก็ยึดถือเรื่องนี้มาตลอด ลองดูสิครับว่าเรามีอะไรบ้างเรามีสถาบันสิ่งแวดล้อมซึ่งก่อตั้งมาเกือบ20 ปีแล้ว นะครับเราดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเรื่องของ zero emission นะครับเรื่องของการบำบัด
มาการเมือง ผมมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือชอบ คิด คำศัพท์ใหม่ๆ เพราะการคิดคำศัพท์ใหม่ๆมันจะเป็นจุดศูนย์รวมของความคิด ที่ทุกคนเข้าใจกัน เราจะได้ เดินหน้าต่อไปได้ แทนที่จะมานั่งอธิบายกันยาวๆแล้วต่างคนต่างไม่เข้าใจ สมัยที่ผม ยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็มีโอกาสเขียนประชาชน งานที่จะเดินได้ ทุกอย่างถ้าคุณจะขยื่นภูเขาเนี่ย ผมเห็นภาพประชาชนที่เขาขยื่นมาหลายสิบปีแล้ว เขาเนี่ยมันขยื่นไม่ไป เพราะว่ามันมีข้อจำกัดของมันอยู่ ก็เห็นรัฐะขยื่นของท่านเนี่ย ทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ท่านรู้ว่าการพัฒนาประเทศที่ผ่านมา 40-50 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เราพัฒนาแผนฉบับที่หนึ่ง ในชนบทเนี่ยมันห่างไกลความเจริญมาก ท่านก็เดินตามเส้นทางนี้ ไปพัฒนาชนบทมาก ผมอยากให้ยูนิลิเวอร์เนี่ยอีกซีกหนึ่งเนี่ยไปสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมา เพราะทำไม ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังดูเรื่องหนึ่ง ถ้าดูประเทศญี่ปุ่นนะคุณว่าเขาเจริญไหมเขาเจริญ แต่ประเทศของเขาขณะนี้เนี่ย เขาเรียกว่า declining นะถ้าเขาไม่พลิกฟื้นในเรื่องของ
ตอนนี้เรายังไม่มีเรียกว่าชุดตัวชี้วัดที่ถือว่าเป็นทางการหรือที่เขาจะส่งเสริมให้ใช้นะเรามีเรื่องของความ
ครับ
คิดริเริ่มมีเรื่องเอกสารนะคะที่เผยแพร่กัน ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ OECD ในกลุ่มประเทศ OECD เขาก็มีสิ่งที่เรียกว่า SDG Dashboard ขึ้นมานะคะก็คือว่าเป็นแผงหน้าปัดแผงหน้าปัดพูดง่ายๆเขาก็